ดำมาก
ดำกว่าแล้วเนี่ย
เออ
ตัดมือฟาวๆแล้วอีกหกเซนจะดำแค่สามนิ้ว
มาค่ะ กลางเดือนแบบนี้พี่ต้องเอาของถูกๆเนาะ พันห้า สี่ห้าส่วนยีนพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ลูกค้ากดหัวเราะมาแล้วจ้ะ ใครน่ารักฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะจะกราบขอบพระคุณมากพี่จ๋า
อือหือ ตัวแรกก็แบบ
ไงเธอปัวป่ะ
สีสดสด
ปัว
สวยๆมาแล้ว
ปัวสั่งใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะคะ ได้ทุกตัวอุ้ยอะไรมารีวายแล้วเว้ย
โอ้โห
ใหม่กรุบใหม่กริบจ้ะพี่จ๋าพันห้าพอช่วยๆกันนะคะช่วงนี้ เราจะยืนหยัดจนวินาทีสุดท้ายพี่ ไซส์ดีนะคะ คาปิยีน กางเกงยีนแม่บ้านนะคะ เอ้า
อะไรอะ ไม่ติดไปเหรอ
โอ้
โอ้ย พี่ดูนะคะ ไม่ใช่งานหางนะคะ อันนี้คือแบบงานยกกระสอบไปเลยจ้ะ หัวหางมีหมด
อุ้ยดูสีดิ ไม่ไม่ ไปไหนอ่ะ ตลกอ่ะ
ใครจะสั่งรุ่นนี้เมื่อเช้ามาลงเพิ่มอีกนะ
อุ้ยลงแล้วลงอีกพี่ช่วงนี้
เติมให้เพราะว่าขายดีมากเลย
ลีค่ะ สวยอ่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่
ชอบจัดได้เลยนะพี่นะ
เมื่อกี้รีไวอ๋อนี่
ล่างจ้ะ ใครชอบก็จัด
พันห้าพี่ขายไงก็กำไรต้นทุนเฉลี่ยประมาณสิบห้าบาท
ได้ประมาณร้อยตัวได้เลยพี่จ๋า
อืม
นับ นับบ่อยนะรุ่นนี้เราก็นับกันบ่อย
บางทีร้อยห้าร้อยสามร้อยสองมีหมดนะคะพี่แต่เฉลี่ยให้ร้อยตัว
โอ้โห ดูดิ ตัวนี้ดิ
ยืนพื้น
อลังการงานสร้างมาก
พี่สั่งแล้วค่ะสองก้อนตะกี้อุ้ยคุณพี่เอารีวิวไปด้วยเลยไหม
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณมากขอบคุณพี่คุณพี่น่ารักมากเลยอ่ะ คุณพี่สั่งของเราตลอดเลยนะคะลูกค้าประจำ วี ไอ พี
อุ้ย เอ็ม เค มาว่ะ
หุย พี่ เอ็ม เค มา
อยู่ข้างหลังดิ
อันไหน
เนี่ย พี่ใครรับลูกนี้พิมพ์เลย งานดีเวอร์
ผ้าสะอาดไหมได้ค่ะพี่ ใช่ดิเอ็มเค
อย่าอย่าอย่า
เลยอ่ะ ใช่ไหม แบรนด์ระดับโลกไม่มีใครไม่รู้จัก ดังเปี้ยงป้าง เฮ้ย อะไรพูดเป็นเล่นมุกโชว์ไปดิ
อะไรวะ
เอ็ม เค สองตัว
ดูดิ
รับรีวิวขอบพระคุณมากค่ะพี่สุนันทาคือคุ้มมาก เอ็ม เค สองตัว คิดดูเธอ
แพงนะ
แพงมากจ้ะ
ไว้ถ่ายรูป
เออ
รีวิวลงหน้าเพจ
ขนาดไม่ไม่ลงรูปหน้าเพจนะยังขายดีขนาดนี้เลย
ดูดิกระเป๋านางเป็นแอปเปิลน่ารักมากนะคะ
สะอาดค่ะเห็นไหม คุณพี่ชื่อเล่นอะไรนะ คุณพี่อยู่ประเทศลาวนะคะ สบายดีนี่เห็นไหมฉันน่าศึกษามานี่ป้ายห้อย พี่บอกเออกูสบายดี <laughs> ภาษาลาวไงสบายดี
งานนี้มันมัน
ขายง่ายเนาะ
มันเกินคุ้มอยู่แล้วอะเออแบบราคาเนี้ย
อืมคือราคาเต็มเราขายกันอยู่อ่ะพี่ก่อนหน้านี้เราขายกัน สองพันเก้าร้อย เลยนะรุ่นเนี้ย
บางคนซื้อกันมาตั้งแต่สองพันเก้านะเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราพันห้าพี่
โปรโปรว่าของมันแบบ
รีวายจ้ะ
ของมันมาเยอะไง
ของเยอะพี่ไม่รู้นะถ้าวันไหนหมดสต็อก ไม่รู้จะได้ราคานี้หรือเปล่านะใครซื้อได้ช่วงนี้ก็ซื้อซื้อกันนะคุณพี่นะ
อืม ดี เค เอ็น วาย ค่ะ
โอ้โหดูดิเห็นไหม บอกแล้วว่าแบรนด์แบบต้นทุนสิบห้าบาทนะ ขายลูกค้าขายห้าเก้าสองตัวร้อยคือแบบเลิศมาก ปังที่สุดปังไม่ไหวเก็บตังค์ไม่ทันแก๊ปจ้า อืม
ลี
ไซส์ดีนะไซส์อวบไซส์แม่บ้านนะพี่จ๋า สามสิบถึงประมาณสามหกสามแปดนะบวกลบเอาพี่อาจจะมีมากกว่าหรือมีน้อยกว่านะคะบวกลบเอา
ตัวนี้เก๋มาก
กี่ตัวสี่สิบห้าโลค่ะประมาณร้อยตัวบวกลบนะคุณพี่อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านิดหน่อยนะคะแต่ยืนยืนพื้นให้โดยประมาณค่ะ
สีชมพูหวานแหวว พันห้าแต่พี่ได้แบบเนี้ย
อืม
คุ้มคุ้มมากนะครับ
ผ้าดีอยู่นะพี่คือแบบไม่ใช่เป้าเปื่อยแล้วเอามาขายนะเราขายยกกระสอบไปเลยไม่ผ่านการคัดพี่ได้เปิดคัดหัวผ้าเป็นคนแรกนะคะในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มสุดคุ้มไม่มีคุ้มกว่านี้อีกแล้ว
นอติก้า American Eagle นะคะ
โอนาวีนี่คือเราเจอกันแบบ
อ๋อนั่นไม่คือ เจอจนรู้สึกว่ามัน
ธรรมดาสำหรับเราแล้วพี่ดูเป้านะ
ธรรมดาไปแล้ว
ผ้ายังแข็งอยู่เลยนะคะ
เอ พี ทีไนน์
อืม ถ้าเรียกรถให้พี่วัดทันไหมวะ
ท่านพี่ยอดยังวิ่งอยู่เลย
ฮาวายหนึ่ง คาโก้ ขาสั้นหนึ่งขายาวหนึ่ง
อืม พี่ยอดยังไม่เข้าบ้าน อาริโซนานะคะพี่ผ้าดีดีดูดิ
ปกติก็คิดคิดเขาหกพันเก้าใช่ปะ
อืมก็ลดเพิ่มลูกละนิดหน่อยอะ ร้อยสองร้อยแล้วแต่งานอะ
ลด ลด ลดสี่ร้อยแล้วกัน
เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยต่อหรอกแต่ว่าเราก็แบบลด เขาสั่งมาหลายปีแล้วดูดิกระเป๋าน่ารักจังอะ
เขาสรุปมาละแป๊บนึง
ที่เขาสั่งมายี่สิบปีแล้ว
เออดิเป็นลูกค้ากันแบบ
แล้วสั่งแบบถี่มากเลยเดือนหนึ่งคือแบบ เป็นสิบอะเกินสิบเลย บางเดือน
อืม
ลี
เขาซื้อง่ายด้วยแหละ
อืมเราก็
สองเจ็ด
ไม่เคยแบบ มีปัญหาเลยนะ ป้ายห้อย หึ เอาเข้าได้ปะ โอนาวีพี่จ๋า
ผ้ายังดีผ้ายังแข็งอยู่เลยนะพี่ดูดิป้ายห้อยมีแบบอะไรวะ อ่านดูดิวัน มีแบบเยอะไหมหรอ
มีแบรนด์เยอะไหมพี่แบรนด์ต้องลุ้น แบรนด์มันต้องลุ้นเอาอ่ะหนูบอกไม่ได้เลยแต่ละลูกออกมากออกน้อยมันจะต้องลุ้นเอาจริงๆนะคะ
อืมมันเป็นงานแบรนด์นอกอยู่แล้วคุณพี่อยู่ที่ว่าดังไม่ดัง
แต่ถ้าหนูบอกว่าแบรนด์เยอะมากพี่ก็อาจจะ
ดูสีดิ
ซื้อหนูทันทีเลย
ซื้อเลย <laughs> ค่าส่งประมาณสองร้อยบาทแล้วแต่คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรนะคะ โดยประมาณสองร้อยจ้ะ ทอมมี่ สวยจ้าทอมมี่ป้ายหนังด้วยเด้อ แก๊ปจ้า คุ้มพี่พันห้ายังไงก็คุ้ม อันนี้พูดจริงๆ
จริงๆมันไม่ได้ราคานี้นะมันสองพัน้เก้านะ
ไม่ได หรอก คือเคลียร์สต็อกอะพี่จริงๆนะ ใครก็อยากขายของที่มันได้กำไรเยอะพี่แต่ถ้าเราไม่เอาแบบพวกนี้มาขายอะ มันก็จะไม่มีตัวเลือกให้ลูกค้า คือถือว่าเป็นการช่วยกัน
จริงๆไม่ ไม่
ไม่คุ้มเหนื่อยอะพี่อันนี้พูดจริงๆนะอีพวกพันกว่าบาทเนี่ย
ไม่ได้อ่ะพี่มัน
จริง
กำไรที่ได้มันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่มีอ่ะ
โอ้โห
<laughs> มันจริงๆมันไม่ได้หรอกราคาเนี้ยเอาจริง
เดือนที่แล้วค่าใช้จ่ายแบบมหาศาลมาก อันนี้พูดจริงๆ
อืม
เก้ากว่านะ เดือนที่แล้วเนี่ย
เก้าล้านเลยเหรอ
โดนแบบ เก้าแสนกว่า ค่าใช้จ่ายอะ รวมภาษีอะ คือแบบไอ้กูเหลืออะไรเปล่าวะ
ล้านหนึ่งอะ
เออ คือว่าเดือนที่แล้วเราแจกทอง แจกทองกินเลี้ยงปีใหม่ให้ของขวัญปีใหม่อีก แล้วก็ของขวัญปีใหม่ลูกค้าอีกไง ก็ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย
ฮะ
อุ้ย ณเดชน์มา ณเดชน์ ณเดชน์
ไม่เรากำลังคิดอยู่ว่าเออ อาจจะเป็นผู้หญิงที่มามาเทรนไง
ป้ายห้อย
ป้ายห้อย ป้ายห้อยก็มา
มาให้ลูกค้าดู เอ็ม เค สองตัว อืม
วันไหนไปกิน เอ็ม เค ดีกว่าวะหิวละ
อะไรของเธอวะเนี่ย
เห็น เอ็ม เค แล้วหิวละ
อ่ะ เอ็ม เค ไว้ล่างสุด เอาลี เห็นลีอยู่นะ
หิวอ่ะ
เนี่ย เอ็ม เค เอ็ม เค อาลี อาลี เอาแพทถอยกล้องลงไปหน่อย อันนี้รีวาย ไม่เห็น ดี เค เอ็น วาย
แบรนด์ต้องลุ้นนะจ๊ะ
อืมวางเลยพี่เอ้ย
จัดไปจัดไป
พันห้าแคปมาเลยพี่ สี่สิบห้าโลค่ะ ประมาณร้อยตัวบวกลบนะคะ ใครสนใจแคปมาเลยพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า